เว็บไซต์ข่าวหลายแห่งรายงานตรงกันว่าประเทศไทยได้บรรลุข้อตกลงกับการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่า จำนวน หกสิบสี่ แมตช์เรียบร้อยแล้วในมูลค่า สามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเว็บไซต์มติชนรายงานเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน อ้างคำแถลงของนายก้องศักด ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท ว่าคนไทยจะได้รับการถ่ายทอดสดครบ หกสิบสี่ แมตช์ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเซ็นสัญญากับฟีฟ่า และดำเนินการเรื่องการเตรียมการถ่ายทอดสดจำนวนที่ต้องจ่ายทั้งหมดจะอยู่ที่ราว หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท แม้ค่าเงินลิขสิทธิ์ เมื่อคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท แต่ยังไม่คิดภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งต้องคิดตามอัตราแลกเปลี่ยนในวันที่มีการทำธุรกรรม และค่าใช้จ่ายอื่นๆนายก้องศักด กล่าวขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีที่ประสานงานภาคเอกชนจนสำเร็จดังกล่าว รวมไปถึงคุณหญิงปัทมา
นายณัฐวุฒิเรืองเวชนายกสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสไทยและนายเอกภพเดชเกรียงไกรสอนประธานสโม
ลีสวัสดิ์ตระกูลไอ โอ ซี Member ชาวไทย คุณสมศักดิ์ลีสวัสดิ์ตระกูล ที่ปรึกษาสภาโอลิมปิกแห่งเอเชีย โอ ซี เอ ที่ช่วยประสานงานอย่างเต็มที่ รวมไปถึงภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนเพื่อให้คนไทยได้รับชม เมื่อ สิบสี่ พฤศจิกายน นายก้องศักดกล่าวว่า ราคาก่อนหน้าที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท เพราะเป็นราคาที่มากเกินควรในสายตาของพี่น้องประชาชน ในสายตาของการกีฬาแห่งประเทศไทย ด้วยที่เมื่อเทียบกับลิขสิทธิ์ประเทศเพื่อนบ้านที่ได้ซื้อไปเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจ รายงานเมื่อ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ว่าก่อนหน้านี้มีรายงานระบุว่าค่าลิขสิทธิ์และค่าดำเนินการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งมีจำนวน หกร้อย ล้านบาทจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสชท ที่มีมติอนุมัติเงินสนับสนุนจากกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ กทปส ให้กกท เพื่อถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และผู้สนับสนุนจากภาคเอกชนทั้งหมด สาม บริษัท ได้แก่ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เป็นจำนวนเงิน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท รวมเป็นจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท